ครับสวัสดีนานาสายล่าสายลุยสายตกปลาทุกคนครับ วันนี้นักล่าถิ่นอีสานก็สิพามาตกปลาครับ ถ้าสิได้ปลาหยังแหน่ก็ไปลุ้นกันเด้อครับ นี่ครับเหงื่อเฮา ก็มีแผเสี้ยนครับ ไผ่เขียว แล้วก็ห้ำ นี่ครับที่เด็ด หมักตะกบ สุดยอดเลยครับปลาหมักคือหยังนี่ ครับการผสมก็บ่มีหยังหลายดอกครับ คนๆใส่กันเลย แล้วก็ลุย เบิ่งไม้ครับ ทาสั่นหนึ่งครับ ผมก็บ่ได้ลงเด้อครับให้ทีมงานเพิ่นลง มื้อนี้ก็มาสามนักล่าครับ นักล่าเสี่ยง ขาประจำ นะครับนายพรานใหญ่ ดึงเนี่ย เอ้ยดึงคักแฮงครับหลังนี่ จักเป็นปลาอิหยัง เออ
อยู่เอาวะ
ถ้าเบิ่งเด้อครับ ส่วนมากก็ อีเก้งกับโคยลามบ่จักครับ
คือลาม
เจ้าล่ะ อุ้ย โคยลามครับ นี่โคยลาม โคยลามทางบุณฑริกทางอื่นบ่ฮู้คือกันครับจักปลาอิหยัง ครับสวยๆเลย มีอาการนะครับหลังแรกครับ ปลายตีงอยู่
เอาเลยเอาเลยขึ้นมา
เบิ่งกันดีครับเบิ่งกันดีเบิ่งกันดี หอดแล้ววะ
อืม
เออมาเลยเว้ย
โอ้
เอ้ย เกือบตกครับหลังนี่
จัดการจัดการ เกือบบ่ได้
อู้สั่นดืดๆๆเลยหลังหน่อยพุ่น
เอาขนาดนั้นที่ได้อะ <laughs> ตัวนี้บ่แล้วเลย
เอ้ยแข็งตึงเลย หลังหน่อยหลังสุดท้ายครับ เอ้ยเบิ่งเนี่ยอันนั้นมัน มาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วเนี่ยหมกตะกบ เนี่ยหมกตะกบเฮ็ดเส้นอีกแล้ว อ่า คอยล่ามอีกครับ ปลาโคยลามปลาโคยลาม ใส่สวยพอดีครับ
เอาฝรั่งกินอยู่ได้
อู้ลังแหลกอีกแล้วครับอู้ตืดๆเลย
ปาตาโดอืมเออน่ายา ปาตาโดก็แม่นเด้
งานน้ำมันเนาะ
เอ้ยเอ้ย ลุ่นครับลุ่นตอนนี้ยังพันว่างอยู่ครับ ต่อเนื่องเลยครับเร่งเลย ลุ่นกันครับ
กุลาม
เอ้ยค่อยล่ามอีกแล้วครับค่อยล่ามอีกแล้ว คน กินเลงเลย สวยคือเก่าครับ
โอ้ยบอลบ่ปาก
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
โปร
เอาละครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
สโลโมชั่น
สรุปบริษัทนี้ โอ้เกินครับ
นี่
มาแล้วครับมาแล้ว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 
ไปยังเสียง
กลางสามเหลี่ยม
ปาตาโด
โอ้ จะทำเบิ่งนะ
ปลากระโดด
อืม ปลาอีเก่งครับ ปลาสกังได้ซื้อขนาดปลาตัวนี้
ปลาไหลเสือ ปลาตะโลปลา
ทำไม
เอ้ย ตอนแห้งขนาด อยู่เว้ย อืมอืมหางขาวมาเลย
<laughs> โอ้ต้องกินนี่
ก็ขางมาเลยครับ
ได้บ้างครับ
ก็ตั้งขางมาเลย
จะทั้งขางเลย แม่นต่ำ
อุ้ยอุ้ยเอาเลยอุ้ยอุ้ยดึงแห้งแห้ง อุ้ย ขางแห้งลังนี่ อุ้ย โตโตสีงามอยู่ดึงเบียดแห้ง สลามาแล้วบ่ คลามอีกบ่
กุลามกุลาม
อุ้ย
เยอะจังสิตก ดูบ่
อืม
อืม นั่นเองเหรอ ไม่กลัว
นักปลาเนี่ย
จะกลางจะกลาง กับของ
เรียบร้อย
ไม่ห้ามโดน
ปลาก็กินเรื่อยๆครับปลากระหล่ำ
อีไทยเว้ยรังนี้ งานนี้ไทยข้อมูล
ไปไทยครับ ไปไทยบุญทลิก นี่ครับ
ผมเดินตั้งของ อ้วนดีครับ
ส่วนนี้ก็ช่วงต้นหนาวเกี่ยวข้าวดอ ส่วนมากก็สิเป็นปลาโคยลามครับ จักหน่อยน้ำลดลงก็เป็นปลาสอยครับ
ไอออนผล
โอ้สั่นดีขนาดครับหลังสุดท้ายคุณ
อืม
น้ำหลังสุดท้ายก่อน มีใสอยู่ หน่อยๆ เป็นควายลามหรือปลาอีเก่ง
น้ำห้อย
โอ้ควายลามแม่นี่
อื ม เด็กเนี่ย
ควายลามไปแล้วครับ
โจ๊ะ
อู้งูครับ งูยังเอ้ยหุ่นลอยข้ามน้ำมากคน โอ้
มันทิ้งการสวมสวม
เออเลย เฮ้ย ปื๊ด
ของแล้วตัวนี้ ของเชียงเลยเจอของแล้ว เจอของแล้วหลัง มึงเนี่ยวัน ทำงานสร้างเรื่อง อืม
โอ้ หางแดง
งงเงี้ย
ปากโมงใหญ่
ไปแล้ว ตัวที่สองงงไง
ครับปากโมงใหญ่ งามเลย
มีตัวเล็ก
มาแล้วครับ ปลาบักม่งปลาห้างแดงใหญ่ครับ อุ้ย
โอ้ของแท้
อุ้ยแม่บักใหญ่นึง ปลาห้างแดง สวยๆเลย
ตะเพียนไฟ
ครับมาบงปลามานี่ นะครับ เหยื่อบักตะกบ โอ้ย บักตะกบเฮ็ด เส้นแล้ว แต่ต้มงามครับปลาโคยลาม